พริกแกงหมดนะคะ ต้องตำเอง เดี๋ยวก็รู้นะคะ หมูหรือจ่า ว่าจะเป็นพริกแกงส้มได้หรือเปล่า แกงส้ม โทรหาแม่นะคะ ใช้อะไรบ้าง ก็รู้ หมูหรือจ่า จะกินได้กินไม่ได้ก็ เดี๋ยวส่งไปให้ดูนะคะ แกงส้ม ตำเองพริกสด ได้ นี่นะคะไปต้มอีกแกงแล้ว อืมแค่นั้นแหละ ใส่ทูน่านะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ผักค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวก็รู้อร่อยไหม แต่เผ็ดมากตอนนี้ ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ยุบ แกงส้มสูตรคุณแม่นะคะ แต่ว่าคุณแม่ไม่ได้บอกว่าสัดส่วนเท่าไหร่ คุณแม่บอกว่าชิมเอง โอเค เดี๋ยวก็รู้ หมูหรือจ่า แม่บอกชิมเองเลย ชิมเองทุกอย่าง สีสวยมากนะคะ ใส่กุ้งนะคะ เอากุ้งลงไปโขลก กับ ให้ดูใกล้ๆนะคะ กุ้งลงไปโขลกกับเครื่องแกงนะคะโหเนื้อปลานะคะ แล้วก็ใส่ทูน่าลงไป แล้วก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเพื่อให้สีสันสดใสนะคะ น่ากินมากนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใส่ปลาเป็นตัวค่ะ ปลาสด ก้างเยอะมากเลย นี่เดี๋ยวรอ รอชิมนะคะ ส่วนส้มมะขามอยู่ตรงนี้ค่ะ ส้มมะขาม อันนี้เป็นส้มมะขามนะคะ เราก็ใส่ไปทั้งก้อนเลยค่ะ เดี๋ยวมันละลายเอง อยู่ในขั้นตอนการปรุงนะคะ แกงส้มหม่องเนี่ยใส่มะนาวด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แกงส้มเนี่ยหอมแล้วก็กลมกล่อมนะคะ ใส่มะนาวไปหนึ่งลูก ขั้นตอนนี้ก็รอชิมนะคะ ว่าจะอร่อยไหม โอ้ยสุดยอด อร่อยมาก อร่อยมากๆเลย ตอนนี้ก็รอผักเปื่อยนิดนึงนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงส้ม น่าทานมากเลย นี่นะคะ แกงส้ม แกงส้มผักรวม แกงส้ม เอ่อกวางตุ้งกับ ดอกแคนะคะ มีกุ้งด้วยนะคะ โอเคค่ะ นะคะ ลองไปทำกินเองดูนะคะ สูตรนี้ไม่เอ่อใช้พริกสดนะคะ ใช้พริกสดแทนพริก แห้งนะคะ สูตรนี้สูตรคุณแม่หมองเองค่ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่กับเมนูต่อไปนะคะ